สวัสดีครับผมวันนี้จะมาทำการ test และรีวิวกล้อง Pentax นะครับผม MZ-10 นะครับผมฮะ ก็ตัวนี้เป็น สำหรับเป็นอะไหล่นะครับ หรือตั้งโชว์นะฮะสภาพโดยรวมก็ค่อนข้างสวยนะครับผมฮะ ก็ตามจริงผมใส่ถ่านไปแล้วนะครับผมฮะมันก็ใช้งานได้อยู่นะครับผม แต่ติดที่ว่าไอ้กระจกสะท้อนภาพนั่นนะฮะมันค้างอยู่ข้างบนนะฮะ เหมาะกับใครที่อาจจะอยากซื้อไปซ่อมนะครับผมฮะตามจริงตัวชัตเตอร์นะครับ ถ้ามีคนซื้อสนใจไปเล่นจริงนะฮะนี่นะฮะ จะเห็นว่าม่านมันยังเปิดเนี่ยนะครับ ปกติดีอยู่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ แต่ว่าแค่ว่ามันจะมองภาพในนี้ไม่เห็นแค่นั้นเองฮะก็คือถ้าใครจะซื้อไปถ่ายกับเลนส์มุมกว้างที่โฟกัสระยะ infinity ตลอดนะครับ แล้วเดินยิงเดินยิงอย่างเงี้ยฮะ แบบไม่มองภาพนะครับเผื่ออยากได้ภาพแปลกๆอะไรประมาณนี้ฮะ งบห้าร้อยก็ถือว่าเป็นกล้องที่คุ้มเหมือนกันนะครับผมฮะ ครับก็ใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างครับ ยกเว้นไอ้กระจกแค่นั้นเองครับผมฮะ ฮะกรอฟิล์มก็ใช้ได้นะครับ เผื่อใส่เลนส์ตาปลาใส่เลนส์วายเลยนะครับผมประมาณ เอฟ สิบหก นะฮะ โฟกัส Infinity ก็เผื่ออยากได้ภาพแปลกๆนะครับผมก็สนใจก็ทักมาถามกันได้นะครับผมฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ โอเคนะครับ รอคุณลูกค้าอยู่นะครับ สวัสดีครับ